บาร์บีคิวหมูย่างปลาหมึกย่างน้ำจิ้มรสเด็ดค่ะ พร้อมด้วยข้าวเหนียวนุ่มๆ ช่วงบ่ายสามโมงหน้าตลาดพลิ้ว คุณเดชและคุณเอ๊ะ สองสามีภรรยาจะช่วยกันขายบาร์บีคิวหมูย่างแล้วก็ปลาหมึกค่ะ ด้วยเตาถ่านที่ต้องอาศัยความชำนาญในการควบคุมไฟในการย่าง และจะต้องให้บาร์บีคิวเนี่ยสุกอย่างสม่ำเสมอ ที่สำคัญคุณเดชจะคอยทาซอสนะคะ ที่ตนเองคิดค้น ด้วยรสชาติที่ถูกใจลูกค้า ทั้งที่ลูกค้าชิมแล้วก็ปรับนะคะ ติชม จนปัจจุบันนี้เนี่ยรสชาติบาร์บีคิวที่นี่อร่อยค่ะ มีให้เลือกทั้งเป็นหมูไก่นะคะ โดยไก่ก็จะเสียบพริกแดง แล้วก็ถ้าเป็นหมูก็จะเสียบพริกสีเขียวค่ะ พร้อมด้วยสับปะรดที่ปลายไม้ให้รสชาติที่เข้ากัน ยืนดูการย่างทาซอสซ้ำไปซ้ำมาจนเข้าเนื้อนะคะ ได้ความหอมและรสชาติที่นุ่มอย่างน่าสนใจ บาร์บีคิวเนี่ยนะคะ จำหน่ายบาร์บีคิวไม้ละ สิบ บาทค่ะ และก็ถ้าเป็นหมูย่างก็จะเป็นหมูย่างที่พี่เดชเนี่ยคัดสรรเนื้อนุ่มๆ สลับกับมันนะคะ ของหมู แล้วก็หมักซอสให้เข้าถึงเนื้อ รับประทานกับข้าวเหนียวกำลังพอดี เพียงห่อละ ห้า บาท หมูจำหน่ายไม้ละ เจ็ด บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็มาถึงความจัดจ้านของปลาหมึกนะคะ สดย่างกันแบบรสชาติดีเลยทีเดียว กรุบกรอบแล้วก็มีน้ำจิ้มพริกเกลือค่ะ แบบจันทบุรี เข้ากับหมึกสดย่างร้อนๆเป็นที่สุดค่ะ จำหน่ายในราคาไม้ละ สิบ บาทเท่านั้น
มีหมึก มีหมู มีบาร์บีคิว
ค่ะ
ไข่หมึก
อืม
คิดเองครับ
อืม
ผมก็เลือกไอ้ที่มันนิ่มๆอ่ะ
อืม
ไม่มีครับบาร์บีคิวไม่
เป็นเนื้อนุ่มอย่างเดียว
เนื้อนุ่มอย่างเดียวครับ
ไม่มีอะไรบ้าง
มี มะเขือเทศ สับปะรด พริกพริกหยวก
พริกหยวก
ครับสองชั่วโมงครับสองชั่วโมงทาให้มันเข้าซึมให้มันซึมเข้าไปในเนื้อไก่เนื้อหมูนี่ครับ
อืม
ต้องเคี่ยวปรุงใหม่หมดเลยครับซื้อมาปรุงใหม่ไม่ได้ซื้ออย่างนั้นมาใส่เลยต้องมาเคี่ยวปรุงใหม่หมดเลย
อืม รสชาตินำของซอสบาร์บีคิวจะเป็นยังไงคะพี่เดชคะ
ครับ ครับครับ มันจะมีเปรี้ยวๆออกเปรี้ยวๆมีเปรี้ยวๆหวานๆอะไรเงี้ย
อืม ถูกใจ
ครับมันก็เยอะกันนะบอกไม่ถูกไม่ก็
เสียบเก่ง <chuckles> หลายไม้เลยเนาะ
มันเยอะครับมันมันหลายอย่างมีหมึกมีบาร์บีคิวมีหมูไอ้ไข่หมึก
ค่ะ อืม ไข่หมึก
ครับ
ใช่
อ่าเดี๋ยวหมูย่างนี่เนี่ยไม่ไม่หวานมาก
อืม
ไม่ไม่หวานมาก
ค่ะ
จะจะจะได้สามรสอ่ะ
อืม แล้วก็มีข้าวเหนียวให้ด้วยใช่ไหมคะ
มีครับมีข้าวเหนียวก็มีครับ
อืม ขายไม้เท่าไหร่คะพี่เดช
ผมไม้ละเจ็ดขายสามไม้ยี่ครับ
อ๋ออันนี้ข้าวเหนียว
นี่ข้าวเหนียวครับลอง
ข้าวเหนียวแลนุ่มจัง
ลองจับดูครับดูได้ได้ก็คิดแล้วก็สามสิบกว่าปีแล้วนะ
โอ้โฮ อยู่ตรงนี้อะเหรอ
ขายแต่ลูกยังเล็กๆอยู่อ่ะจนลูกจบหมดเลย
อ๋อ อันอันนี้คือบาร์บีคิวที่ทำมาก็คือขายแบบนี้
ไก่นี้เริ่มต้นเลยหมูก่อน
หมูกรอบ
ครับคางหมึกครับ
คางหมึก
ครับ
ทำไมต้องเลือกคางหมึกคะ
มันจะมันหาง่ายไงมัน
อ๋อ มันจะกรอบ
หมูอย่างไรราคามันก็สูงไปได้ละไม้แค่สิบบาทอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไม่ยากก็ปรุงสามรสครับ
พริกเกลือเนาะ
ครับพริกเกลือ
เป็นสูตรพริกเกลือด้วย
แถวนี้ที่จันทร์เขาเรียกพริกเกลือที่อื่นเขาเรียกซีฟู้ด
ใช่ค่ะ
สิบบาทครับ
สิบบาทเท่านั้นเอง
ครับ
มีบาร์บีคิวหมูอย่างเดียวใช่ไหมพี่เดช
มีมีไก่ครับมีไก่ นี่ไก่ไอ้นี่หมูครับ หมูจะเป็นพริกเขียว
อ๋อ อ๋ออันนั้นไก่จะเป็นพริกแกง
ไก่พริกแกงครับสามโมงครับ
สามโมงขายแล้ว
การขายอาหารที่นำคำติชมไปปรับค่ะ จนเป็นอาหารปิ้งย่างที่ถูกใจทุกวัย รับประทานง่ายสะดวก และรสชาติต้องครบอยู่ในหนึ่งไม้นะคะ โดยการหมักให้ถึงเครื่องในทุกชิ้น ทางร้านของพี่เดชเนี่ยนะคะ ก็จะเริ่มจำหน่ายกันตั้งแต่บ่ายสามโมงเป็นต้นไป บริเวณหน้าตลาดพลิ้วค่ะ แวะมาเลือกชิมดูกันได้ อิ่มกำลังพอดีที่หน้าตลาดพลิ้วทุกวัน โดยพี่เดชและพี่เอ็นเนี่ยนะคะ ก็พร้อมให้บริการค่ะ